อันนี้ต้นอินจันนะคะกำลังลงปลูกนะคะ นะ นี่นะคะเรียกว่าผลงานแห่งศรัทธานะคะคืนความ เขียวขจีให้กับผืนป่านะคะ เนี่ยดูไว้นะจ๊ะหนูๆจ๋าศรัทธาที่หนูว่ากันว่าไม่เสร็จอะทำยังไงก็ไม่เสร็จอะดูเอาไว้นะจ๊ะ เฮ้ยเหนื่อยใจนะคะเหนื่อยใจกับพวกที่ทำไม่ได้แล้วก็ได้แต่เห่าหอนไปวันๆนะคะดูก่อนจ้ะว่าศรัทธาของบ้านเนี้ยเขาทำกันแบบนี้นะจ๊ะ หนูอะปลูกอะต้นยังเท่ากับแขนงต้นนี้อยู่เลยอันนี้เขายกมันอย่างนี้เลยจ้ะนี่แหละเขาเรียกว่าศรัทธาของเพลิงมายาจ้ะเก๋ๆหนูลองดูนะอย่าเพิ่งสร้างอะไรเลยลองซื้อต้นเนี้ยสักต้นหนึ่งดูแล้วก็ลงปลูกดูนะจ๊ะว่าหนูจะทำได้หรือเปล่ามิฉะนั้นที่หนูตราหน้าว่าเพลิงมายาทำไม่มีทางสำเร็จทำผิดทำถูกก็ลองดูกันแล้วกันนะว่าอีพวกตัวกลางที่นั่งระหว่างมนุษย์กับเทวดาเนี่ยจะทำได้ไหมแบบเนี้ยฮะโอ้โห เมาท์มอยกันดีนะนี่ลองทำดูนะจ๊ะอันเนี้ยถ่ายมาให้ดูเป็นวิทยาทานนะว่าเวลาศรัทธาของฉันเนี่ยฉันทำแบบนี้จ้ะศรัทธาของฉันคือฉันปลูกไม้งามกลางไพรนะจ๊ะเคียงข้างกับสถานแห่งมายาในมายาแต่สิ่งที่ฉันทำฉันไม่ได้ทำเพื่อ ขูดรีดกับศรัทธาที่อยู่หน้าเทวดาจ้ะ